สวัสดีเพื่อนชาว K Speed Biker ทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็จะไปทริป ระยองกันนะครับ โอ้ ไปกับกลุ่มของเราเองนะผม1/4 ไมล์นะครับ แต่รอบนี้มีฝรั่งมาด้วยนะครับผมงงว่ามาจากไหนนะ จู่ๆก็ขับรถมาหาผมที่บ้านนะครับ ถามเรื่องทริปไปทริปของวันนี้นะครับผมก็เลยบอกว่าใช่ไปทริป เขาก็เลยไปด้วยนะครับผม ถามหาว่าเขา location บ้านผมอยู่ตรงไหนเขาก็พูด ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอ้ว้าว นี่มันรุ่นอะไรเนี่ย เฟอร์รารี่รุ่นอะไรเนี่ยอย่างสวยครับ ไปแล้ว ป้ายแดงด้วย ขอบคุณครับเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ อ้าว ก็มาถึงที่นี้แล้วนะครับผม โอ้จอดกันเป็นระเบียบมาก โอเค มากี่คันเนี่ยทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้โหมากันเกือบครบแล้วนะครับผม น่าจะครบแล้วมั้ง โอเคตัดภาพไปตอนขับแล้วแล้วกัน อ๋อครับเราก็ได้ออกมา เราก็ได้ออกมาเส้น หลักแอมเบอร์เดอร์แล้วครับผม ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนเดี๋ยวเราตัดภาพ ไปตอนใกล้ถึงวัดเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่แรกกันแล้วนะครับผม วัดเขาวังม่านนะครับผม เป็นวัดเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ไม่โตผมแวะมาทำบุญกันก่อนนะ โอเคเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้กับที่ที่เรากำลังจะไปนะ โอเค อาจจะแวะกินข้าววัด กันก่อนครับผม แล้วก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็มาทำบุญกันก่อนครับก่อนเดินทางนะครับผม อีกแค่5 กิโลกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับผม ทำบุญถวายปัจจัยก็น้ำดงน้ำดื่มเล็กๆน้อยนะ เพื่อเป็นสิริมงคลในกลุ่มนะครับผม โอเค นี่มีของกินมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวให้ดู หมูทอด100 ปีฮะ อันนี้ลาบนะตะกลางจะทำ อันนั้นส้มตำนะครับผมโอเค ภาพบรรยากาศนะครับผมนี่กินข้าวกันก่อนไป บุ๊กไซด์วอลเล่นะครับ นี่มี CBR 1650 CB 6506 CBR 500 R7 MT 09 CBR 500 R7 R15 มี R15 คันเดียวนะครับแล้ว 650R แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยมันติสตาด้านะ R6 ก็ CBR 500 650R แล้วก็ Z 900นะครับผม โอเค โอ้ ตำแตงส้มตำหมูทอดแล้วก็ลาบผัดหมี่ครับผม
ใครขับคันนั้นน่ะ ไม่เป็นไรเราปิดท้ายเลย ตามหลังตามหลัง โอเค 5 กิโลเท่านั้น ตัดภาพ โอ้โห ธรรมชาติมากครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าใครได้มานะไม่ผิดหวังแน่นอน เส้นทางที่ได้ขับ เนี่ยโหดูดิ เจอโค้งไปที ว้าวสวยงาม โอ้ ว้าว แจ่มเลย น่าจะถึงแล้วนะครับผมคุณผู้ชม น่าจะถึงแล้วนะครับผม สวัสดีครับ พอดีว่าทางบุ๊กไซต์เขาโทรมาหาเราแล้วนะครับเมื่อเช้า ว่า confirm จะเข้ามาไหม นี่ 500R นะครับผม นี่ R15 R6 CBR 500R นะครับผม 650R นะครับ 500R อีกคนหนึ่ง โอเค เหลือดูคติ มันติซาด้าครับน่าจะอยู่ข้างหลัง แล้วก็ CBR 1000นะครับ นี่ CBR 1000นะครับผม ว้าวสวยงามมากครับผม นี่มันติครับมันติ นี่ CB 650R นะครับ นี่ 650อ้าวผู้หญิงขับซะงั้น โอเคขับเป็นด้วยว่า สลับกันกับแฟนขับนะครับผม โอเค นี่Z900ของพี่หมีนะฮะ จอดห่างๆเลยจอด เอียง โอเคเราก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับผม ว้าวสวยงามจริงๆนะ เอาล้อหน้าชิดปูนเลย เอาล้อหน้าชิดขอบถอยหลังเข้า เอาล้อหน้าชิดปูนเลย จอดห่างๆกันหน่อยก็ได้ จอดห่างๆกันหน่อยก็ได้เผื่อถ่ายรูปจะยาวๆหน่อย พี่มาจอดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราขยับไปใกล้เขา ช่วยฝรั่ง โอเคโอเค สูงไปไหมเนี่ยของเขาเนี่ย โอเค ให้ดูข้างหลังให้หน่อยดูข้างหลังให้หน่อย พอ โอเค stop โอเคพอดีชนนิดนึง โอเค เฮ้ยเอาล้อหน้ามาชนขอบปูนพอดีมันจะสวยพอดี เดี๋ยวจะจอดข้างไอ้นาย โอเคครับผม โอเค ตัดภาพไปเลยแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14คันนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง Brookside Valley เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นโซนบาร์นะครับ โซนอาหาร เขาบอกให้กินอาหารฝั่งนี้ก่อนแล้วเราก็ไปเล่นน้ำฝั่งนู้นได้นะครับต้องเดินข้ามสะพานไป ดู เหนื่อยครับพอมันจะมาถึง1/4 ไมล์ครับเฉิดฉายหน่อยวันนี้เฉิดฉาย
นี่เราเหมาสถานที่ป่ะพี่คัง
ใช่ใช่
มันมาคนเดียวเลย ครับ
ค่อยเดินกลับมาเอาก็ได้พี่
นี่ไงเรือปั่นเป็ดนะ
เชิญเขาเลี้ยงกุ้งเหรอ นี่พี่ กุ้งหมกฟางมาจอดเลยที่นี่
เรือนี่
พื้นที่ใหญ่มากนะครับ
เรืออะไรวะ
นี่โดดหอโดดหอ โดดหออยู่นี่
เขาโดดตรงนู้น
นู่นโดดหอโดดหอ
โดดจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
แล้วฝั่งนี้ไปนี่อีก เล่นรอบเดียวพอ
ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนี้อย่างเดียว
ขึ้นดิยังแหวะเดินไปถึง
ก็กลับมานี่เสร็จปุ๊บ250จริง
แสดงว่าพี่โดนแล้ว
ที่เขียบบุหรี่เขาเยอะ
มุมแคมปิ้งนะครับผม พื้นที่ที่เห็นในกล้องนี่เป็นพื้นที่ของ Brookside Valley ทั้งหมดเลยนะครับใหญ่มากครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดแคมปิ้งแล้วก็จะเป็นเนี่ยหอพักเป็น เหมือนรีสอร์ทฮะ ห้องเยอะมากนะ ตรงนี้ก็มี ฝั่งนู้นก็มีแต่ตรงกลางจะเป็นโซนอาหารนะครับตรงกลางเนี่ยที่เดินผ่านสะพานไปจะเป็นโซนอาหาร แต่ฝั่งนู้นเลยอะ ฝั่งนู้นก็เป็นที่พักเหมือนกันครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ตรงนั้นก็เป็นที่พักเหมือนกันนะครับผม กว้างมากเป็นของ Brookside Valley ทั้งหมดเลยครับผม โอเค
สวัสดีเพื่อนชาว K Speed Biker อีกรอบนะครับผม ตอนนี้เราได้ออกมาจาก Brookside Valley แล้วนะครับผม พอดีคุยกับพี่ๆน้องๆแล้วเขาบอกว่าอยากมาน้ำตกเขาชะเมาครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนที่มานะครับผม ต้องย้ายมาน้ำตกเขาชะเมานะครับ ให้ซันปิดท้ายครับ CBR 1000 SP เอ้ย CBR 1000 RR โอเค เราตัดภาพไปเลยแล้วกันแบตจะหมดแล้ว
เขาถึงเรียกว่าปาก
ปลาที่ฟันเหมือนคนน่ะ ฟันเหมือนมนุษย์เลย
น้ำเผาเย็น มาก น้ำเผา
พี่ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิต ไม่พอ กีฬาอบต
ขนมพี่คนที่อยู่ นี่เขามีขายอยู่
นี่มันตกเขาชะแมวใช่ไหม
เขาจะเมา อะไรเนี่ย เอออันเนี้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดี
หนึ่งส่วนสี่ไมล์อ้าวอะไรครับเนี่ย
จะสร้างประวัติศาสตร์